กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านหนองผือนะครับตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ อ่ะเฮามาเบิ่งกันนะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดา ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองบั้งที่สองสราชวงศ์นะครับมื้อนี้ทำเวลาได้ สี่ร้อยห้าสิบปุ่นนะบ่ธรรมดานะครับแสดงว่าเก่งคักนะครับผมมาสุดยอดลำโตนะครับสร้างบ่ตีด้วยนะมันนี่นะครับที่แรกตีอยู่นะครับแปดรู้สึกว่าสี่เจ็ดสิบห้ายี่สิบ นี่ละนะครับแต่นะครับ อ่าต่อบ่เข้าสร้างมาเลยถอนนะครับผมมา บั้งที่สามนะครับดิวเทวดาบวกเสียสุทัศน์สังลุยนะครับบั้งที่สี่ไผ่สีทองนะครับบั้งที่ห้าอเฉลิมพลนะครับบั้งที่หกไส้ทองบั้งที่เจ็ดเพชรลำฟ้าบั้งที่แปดสอพรพิมลบั้งที่เก้าลูกไส้ผู้หน่อยสิบล้านปูยมสิบเอ็ดพงเจริญสิบสอง จอเจริญสุขสิบสามสอไพศาลสิบสี่กะทิทองคำสิบห้าเสียอามสั่งลุยบวกเหรียญลอดห่วงสิบหกนายก สั่งลุยสิบเจ็ดสอแท็กเตอร์สิบแปดแบ่งทองสิบเก้ากุ้งเจริญทรัพย์ยี่สิบทิวากรมาบักจอนยี่สิบเอ็ดสุชาติการช่างยี่สิบสองโกเก๋ยี่สิบสามฮนงหุกตาโตยี่สิบสี่หนุ่มลงขวดยี่สิบห้าสตาร์บอยยี่สิบหกเสมียนศิลป์ว้าวเนี่ยมีฮอตเสมียนศิลป์เนี่ย อ่ะเป็นตาไปเชียร์นะครับทีมงานเสมียนศิลป์นะครับอ่ะตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกอ้ายแทนบวกอ้ายลอดนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับน่าจะมีค่าเขาชมนะครับบ่ยังยืนยันกันน่าจะสามร้อยเพียงๆนั่นละนะครับอ่ะ ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับ มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของหลอด FC อีหลีอีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับอ่าลุงหลอดมักนะครับสราชวงศ์นะครับฟอร์มดีเหลือเกินนะครับช่วงนี้เอาหยังชุดก็บ่อยู่ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับอีกบ้างอเฉลิมพลนะครับอีกบ้างหนึ่ง ลูกชายผู้น้อยนะครับ อีกบ้างหลานปู่ยมนะครับมื้อนี้มือมื้อนี้หลานปู่ยมก็ได้สี่ร้อยสามสิบห้านะครับลุงหลอดก็ว่าน่าจะหวานนะครับมื้ออื่นนะครับ อีกบ้างหนึ่งกลุ่มจะเลื่อนซับนะครับผมมา นี่เป็นบั้งไฟที่ลุงหลอดมักนะครับ หาบ้างนะครับเป็นความชอบส่วนโตนะครับส่วนอ่าบั้งไฟแอบแสบลุงหลอดน่าจะเป็นทิวากรหมอบักจ้อนนะครับ <laughs> เลยทีเดียว <laughs> อ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ มาบักจ้อนกับสุชาติการช่างนะครับ เป็นบั้งไฟแอบแซบลุงหลอดนะครับผม ส่วนอ่าอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับบ่ว่าจะเป็นไส้ทองนะครับไฟลาสุนิพาน มามืออื่นก็อาจจะผ่านอีกไปเบิ่งกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ